สามข้อแตกต่างระหว่างปลาแซลมอนนอร์เวย์และปลาแซลมอนเทราต์ลักษณะทางกายภาพต่างกันยังไง มีสีเนื้อเหมือนกันหรือเปล่า มีไขมันแทรกต่างกันมากไหม
สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์จะพามาดูข้อแตกต่างระหว่างแซลมอนสายพันธุ์นอร์เวย์และก็แซลมอนเทราต์นะครับ
ข้อหนึ่ง
ซึ่งลักษณะกายภาพภายนอกเนี่ยเขาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับสำหรับตัวแซลมอนนอร์เวย์นะครับตัวปากของเขาเนี่ยก็จะแหลมลำตัวยาวนะครับ ส่วนแซลมอนเทราต์ตัวเขาจะสั้นอ้วนนะครับ
ข้อสอง
มาดูข้อแตกต่างระหว่างสีของแซลมอนระหว่างตัวแซลมอนนอร์เวย์และก็แซลมอนเทราต์แซลมอนนอร์เวย์นะครับตัวแซลมอนนอร์เวย์เนี่ยก็จะมีสีส้มนวลส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นแซลมอนเทราต์แซลมอนเทราต์ก็จะมีสีออกไปทางสีแดงนะครับ
ข้อสาม
ตัวแซลมอนนอร์เวย์เนี่ยก็จะมีไขมันแทรกเยอะกว่าเส้นไขมันเขาจะไม่ชัดเจนเท่าตัวแซลมอนเทราต์แซลมอนเทราต์ก็จะมีไขมันแทรกน้อยกว่า หรือ lean กว่าเส้นไขมันค่อนข้างจะชัดเจนสำหรับใครที่ชื่นชอบแซลมอนนอร์เวย์แล้วก็เทราต์นะครับสามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้นะครับด้านล่างนี้เลย
ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจให้เราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ และสามารถแอดไลน์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ